Journey The Series แก๊งแฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย สนับสนุนโดย Yamaha Grand Filano
เรือนแพ สุขจริงอิงกระแสธารา
นี่รู้ไหมเจ๊ ว่าอะไรทำให้น้องอยากมาที่นี่
มันใกล้กรุงเทพไหมยา
ไม่ใช่ น้องชอบแม่น้ำต่างหาก
ตายตายแกดูเป็นคนโรแมนติกอ่ะ
แล้วก็ชอบกินปลาแรดทอดด้วย
เป็นเมนูที่เหมาะสมกับคุณน้องค่ะ
ตอนเด็กๆเนี่ยนะที่บ้านน้องอ่ะชอบพาน้องมาไหว้พระล่องเรือเที่ยว แล้วก็กินปลาแรดทอดอ่ะพอโตขึ้นมาเวลามีเรื่องไม่สบายใจหรือว่าเรื่องเครียดๆน้องก็เลยชอบมาพักใจที่อุทัยเนี่ยแหละ เนี่ยแล้ววัดที่น้องชอบมาไหว้นะ ก็นู่นเลยเจ๊วัดอุโบสถาราม
โอ้
จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาวคว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่ครื้นเครงปั๊บปั๊บปั๊บไปกัน
น้องว่าวัดเนี้ยน่ารักดีนะ เล็กๆเหมือนในหนังสือการ์ตูน
อืม
และเจ๊เห็นเจดีย์3องค์นั่นไหม
ทำไมอ่ะ
เจดีย์ทั้ง3องค์เนี่ยนะมาจากทั้ง3ยุค เรียงกันมาเลยตั้งแต่เจดีย์สมัยสุโขทัยเจดีย์สมัยอยุธยาแล้วก็เจดีย์สมัยรัตนโกสินทร์
ตั้งแต่อกหักมา เปลี่ยนไปเยอะมากเลยอ่ะมีความรู้อ่ะดูมีความรู้
ก็น้องบอกแล้วไงว่าน้องชอบมาตอนเด็กๆไปข้างในกันดีกว่าเจ๊เพราะว่าข้างในวัดเนี่ยมีที่หนึ่งที่น้องชอบมาก
ที่ไหนวะ
จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาวคว้าหัวใจแล้วไปกัน
ครับพระอาจารย์
ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่ครื้น
พอดีว่าน้องเขามาที่นี่บ่อยอะฮะ
จ้ะ
ใช่ค่ะเคยมาตั้งแต่เด็ก
ก็เลยพานุ้ยมาดู
ไปกัน
แล้วก็สวยงามมากเลยฮะ
จ้ะคือวัดนี้เดิมชื่อว่าวัดโบสถ์มโนรมคุณโยมวัดโบสถ์มโนรมนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2324คุณโยม235 ปี
โอ้โห
จ้ะคุณโยม แล้วก็จะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังที่ยาวที่สุด
ค่ะ
สวยงามที่สุด
ค่ะ
จ้ะ วัดนี้เราห้าได้เสด็จมา ถึง2 ครั้ง
อ๋อ
ค่ะ
วัดนี้แล้วก็จะมีแพรับเสด็จอยู่ ที่แม่น้ำคุณโยมนั่นคือแพรับเสด็จ
ชาวบ้านเวลามีวันสำคัญทางศาสนาก็จะมากันที่วัดนี้ถูกไหมคะพระอาจารย์
จ้ะ ที่วัดนี้จ้ะ วัดนี้ก็จะเป็นวัดที่อยู่ แม่น้ำล้อมรอบ
อืม
คือเป็นเกาะ
ค่ะ
เกาะนี้เป็นเกาะน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เกาะนี้นะครับเป็นเกาะน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเรียกว่า
อ๋อ
คือ
เกาะเทโพ
เกาะเทโพ
จ้ะ เป็นเกาะน้ำจืด
แล้วก็ล้อมรอบด้วยแม่น้ำสแกกรัง
ใช่จ้ะจ้ะ
ขอบพระคุณพระอาจารย์มากนะ
จ้ะจ้ะเจริญพร
ลาพระอาจารย์เลย
คะ
จ้ะจ้ะจ้ะเจริญพรจ้ะสาธุจ้ะเจริญพรจ้ะ
แล้วกันนะคะ
สาธุ
จ้ะ
อัพรูปให้เพื่อนๆอิจฉาหน่อย โอ้โห 4G Advance เร็วมาก อัพปุ๊บขึ้นปั๊บ มา กดไลค์มาเลยจ้า
อ่ะกินก่อนโอ๊ยตายแล้วไม่คุณหาอุ้ยตายแล้วเออฉันไปเก็บข้าวของมาแล้วไป พร้อม ยังโศกเศร้าอยู่ยังโศกเศร้าอยู่ โอ้ยจะอะไรมากมายฮะ นี่อกหักมันเรื่องเล็กมากเลยนะแกไปแดนซ์กับฉันเดี๋ยวฉันจะแนะนำอะไรใหม่ๆอะไรดีๆให้โอเคป่ะ
มารผจญชัดๆเผลอๆก็เป็นมารศาสนาด้วยเนี่ย
อ่ะอีนี่ฉันเป็นห่วงแกนะเว้ยฉันไม่อยากเห็นแกเศร้าอ่ะเข้าใจไหม
ขอบใจเจ๊นะที่เป็นห่วงฉันน่ะ แต่ฉันก็ไม่ได้เศร้าอะไรมากมายแล้วแหละ และฉันก็คิดได้แล้วด้วยว่าตอนเนี้ยฉันอยากจะพักเรื่องทางโลกเอาไว้ก่อน
สาธุ เป็นเอามากเหมือนกันเนาะอู้ตายแล้วจะพักเรื่องทางโลกฉันทำไงแกดีเนี่ยฮะตัวร้อนเปล่าอะไรยังไง
ไม่ต้องทำยังไงเลย เจ๊ก็ไปบวชชีกับฉันสิ เดี๋ยวฉันหาชุดเพิ่มให้เอาไหมไปตอนนี้กันเลยไป
อ่ะไม่ต้องไปหยุดไม่ต้องไปปวดชี ฉันยอมเป็นมารค่ะ แล้วยังไงจะไปเที่ยวกับฉันไหมฮะ อันนี้ฉันไม่ได้ไปเที่ยวอย่างเดียวคืออย่างนี้ คือฉันน่ะตั้งใจจะมาทำรายการเกี่ยวกับผ้าโบราณน่ะผ้าซิ่นโบราณ
คืออะไรเจ๊ อย่าบอกนะว่าเจ๊ตามรอยละครวิญญาณผีผ้าอาถรรพ์ของช่อง3เหรอ
ฉันยิ่งกลัวอยู่นะเกมาพูดอย่างนี้นะเว้ย
เรื่องบทชีฉันล่ะเจ๊
บวชชี ไม่ยากเลยแก เราเดินทางขึ้นเหนือกัน15จังหวัดผ่าน100 กว่าวัด หนูอยากบวชวัดไหนหนูเชิญได้เลยค่ะ แต่ฉันจะบอกนะว่าเธออ่ะคงไม่อยากบวชหรอกเพราะว่าทริปเนี้ย เราติดรถผู้ชายไปด้วย <laughs> ไปแม่ตกลงไง
สุดท้าย มารก็ยังคงเป็นมารอยู่วันยันค่ำเนาะ
ถ้าเป็นเล่นตัวยังลีลาอยู่นี่ดูหน้าก็รู้แล้ว
มารเร็วๆสินางมารตามมาสิคะ
มารเรียกฉันมาร
มาร
รอด้วย
มารตามมา
โอ้ย วิจิตรงดงามเหมือนอยู่ในสวงสวรรค์จริงๆด้วยอะแก
ก็แน่สิเจ๊ที่นี่นะเป็นมหาวิหารแก้วนะจ๊ะเป็นวิหารที่ศักดิ์สิทธิ์มากแม่ของน้องเนี่ยเล่าให้ฟังเลยนะว่าเมื่อก่อนที่เนี่ยเป็นท้องนาหมดเลยเจ๊แล้วอยู่ดีๆคืนนึงนะก็มีปรากฏการณ์มหัศจรรย์เกิดขึ้น อยู่ดีๆก็มีดวงแก้ววิจิตรงดงามลอยขึ้นมาเหนือพื้นที่แห่งนี้
หรอ
ก็เลยกลายเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เลยได้มาสร้างเป็นวิหารที่วิจิตรงดงามดุจดังสวรรค์แบบนี้ และที่สำคัญนะเจ๊ยังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธชินราชจำลองนี้ด้วย
อ๋อ
ไปหารถเปิดประทุนมาให้
สมฐานะเลยอะเจ๊
คือแกเห็นไหมแกเห็นไหม
เห็น
เตรียมรถสปอร์ตให้พี่เลยเหรอเฮ้ยดูแลดี
Journey The Series แก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย